สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาเยี่ยมชมทายาทครับ เป็นทายาทของบิ๊กบุรีรัมย์ครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีอายุ 2 เดือนเศษครับ นี่ครับ สวยงามมากครับผม นี่ครับเป็นทายาทของเขาครับ ตอนนี้อยู่นิ่งเลยครับนี่ เป็นลูกเพศเมียครับ เป็นวัววัย2 เดือนครับตัวนี้ โอ้จับได้ครับ นี่ครับ อึ๊บเดี๋ยวให้ลุกดูครับ ฮึบฮึบดูหูครับ หูเป็นอะไรที่สวยครับ ตอนนี้ขยับให้ลุกไม่ลุกครับ หายใจแรงมากครับ ตัวน้อยตัวนี้ นี่ครับ วัย2 เดือนครับ เพศเมียครับ สวยงามครับตัวนี้ วันนี้ได้มาเยี่ยมชมครับทายาทของบิ๊กบุรีรัมย์ครับโอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งให้กับช่อง Surin Farm ทัวร์ ช่อง Surin Farm พาทัวร์ด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับกับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ